การนั่งตีกันนั่งบรรเลงแหละ นะฮะ ถ้านั่งก็คือ เราก็ นั่งหลังตรงตัวตรงนะครับตัวตรงนั่ง หลังตรง ขิมก็ เนี่ยถ้าเป็นขิมบางบางบางรุ่นก็อาจจะเตี้ยไปนิดนึงเราก็สามารถจะหาอะไรรองขึ้นมาได้ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นบางคนที่อย่างที่ผมบอกอาจจะตัวใหญ่สักนิดนึงขามันจะติดพอขาติดแล้วก็ตีลำบากมันต้องก้มไปตีพอก้มไปตีเสร็จเราก็จะเมื่อยไหล่เมื่อยหลังอีกใช่ไหมคะก็ยกขึ้นมาสูงสักนิดนึงเราจะได้ไม่ต้องก้มไปตีนั่งตีหลังตรงๆสบายไม่เมื่อยหลังนะครับถ้านั่ง นั่งตัวตรงหลังตรงแล้วเวลาตีเวลาเรานั่งตีเนี่ย ตัวอยู่เฉยๆนะครับตัวอยู่กับที่ไปแต่แขน ไม่ว่าโน้ตมันจะไปทางไหนก็เอาแขนไปตัวพยายาม ก็ขยับได้นิดหน่อยแต่ขยับมากไปขยับมากไปมันก็จะดูไม่สวยนะครับมันก็จะคือ ของไทยเนี่ยมันจะต่างกับฝรั่งตอนแรกๆเห็นไหมฝรั่งนี่ตีกันหัวหกค้นขวิดเลยไหมฮะหัวทิ่มหัวตำพลิกไปพลิกมามันตีโน้ตเดียวแต่หัวไปสองละสองทีสามทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเสียงออกมาเสียงเดียวแต่ของเรานี่ตีไปสิบโน้ตแล้วก็ยังเฉยหน้าเดิมนิ่ง อยู่อย่างเงี้ยแสดงให้เห็นถึงว่า เรามีจิตวิญญาณในการบรรเลงอย่างสูงส่งมากนะครับ สมาธิเรานี่หลุดไม่ได้ นะฮะก็แล้วแต่ <laughs> ก็สบายๆแต่ผมว่าเดินสายกลางที่สุดสบายๆก็เอาแต่พอพองามเอาแต่พองามค่อยๆ ค่อยๆไปนะครับ ถ้านั่ง